สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะครับประจำวันที่ 12 เมษายน 2556 นะครับตั้งแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยโดยเฉพาะผู้ที่มาทำงานในกรุงเทพและปริมณฑลต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็จะไปติดตามตรวจสอบนะครับกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับเพราะว่าหลายคนต้องเดินทางแล้วก็ต้องใช้รถใช้ถนนทาง กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็มีโครงการไปร่วมมือกับ กรมอาชีวศึกษานะฮะเพื่อที่จะ ดำเนินการต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตรวจสอบกับท่านรัฐมนตรีช่วยเลยนะครับสวัสดีครับท่านเสริมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับท่านดร.อนุสรณ์ครับ
ครับอยากเรียนถามนิดนึงว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเราได้มีโครงการอะไรที่จะช่วยดูแลประชาชนในเรื่องรถยนต์บ้างครับเห็นบอกว่ามีโครงการให้นักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ย ไปช่วยตรวจซ่อมดูรถให้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าผมมี นักเรียนที่เป็นพวกชาวอาชีวะเนี่ยนะครับเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องเครื่องยนต์
ครับ
เครื่องจักรกลทั้งหลาย
ครับ
ใช่ไหมครับมันเป็นนโยบายหลักของกระทรวงเราที่จะพัฒนาด้านจิตใจ
ฮะ
เด็กนักเรียนเราให้มีจิตอาสา
ครับ
ใช่ไหมครับนะครับเพราะว่าการอาสาช่วงเทศกาลใหญ่ๆเหล่านี้นะครับเป็นการอาสาที่ได้ใจคน นะครับ ฝึกให้มีคนจิตอาสายังไม่พอ นะครับแล้วตัวเด็กนักเรียนเองนะครับเขามีความรู้ความสามารถระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
การที่เขาไปใช้จิตอาสา นะครับในช่วงที่คนเขามีความสุขกับการที่จะไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ยนะครับแต่เขาเองนะครับจะอยู่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าเสียสละนะฮะ
เสียสละเป็นผู้เสียสละที่น่ารักมาก
ครับ
นะครับและสิ่งที่เขาได้แน่นอนส่วนตัวเขาก็คือหนึ่งนอกจากเป็นผู้มีจิตอาสาแล้วสองเขาจะได้ประสบการณ์ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เพราะรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ใช้วิ่งในช่วงเทศกาลเหล่านี้นะครับ
ครับ
ผมออกไปเยี่ยมเด็กๆตลอดเวลาตั้งแต่ผมเป็นกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมชอบงานด้านนี้
ครับ อืม
ปรากฏว่าอู่ทั้งหลายเนี่ยมันปิดหมด
ครับ
อู่ปิดแล้วเขาก็ไปเที่ยวกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
รถยนต์เสียเนี่ยนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่รู้ว่าไอ้ผู้ใช้รถเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหน
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเริ่ม
เรียนถามท่าน ครับ
ทำมาหลายปีเนี่ยนะครับก็ได้รับการ
ครับ
ได้มีโอกาสได้ใช้บริการที่กว้างขวางขึ้นจนกระทั่งผมเชื่อว่าเริ่มติดปากติดใจต่อบุคคลที่พบเห็นแล้วว่าเราเป็นผู้เสียสละ
ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้ที่มีจิตอาสา
เรียนถามท่านเสริมศักดิ์นิดนึงว่าประชาชนเนี่ยเขาเดินทางท่องเที่ยวกันเนี่ยถ้าเกิดรถเสียต้องซ่อมรถเนี่ยตามโครงการเนี่ยมันมีศูนย์อยู่กี่ศูนย์ฮะแล้วก็
ครับ อ๋อศูนย์นะครับปีนี้เราจดทั้งหมด เราได้กำหนดไว้จำนวน253จุด นะครับ
253 จุดนะครับครับ
253จุดแล้วผมก็เร่งในการให้ประชาสัมพันธ์
อันนี้บริการ24 ชั่วโมงหรือเปล่าครับ
24 ชั่วโมงครับมีหลายผลัดครับมีทั้งครูทั้งเด็กนักเรียนหมุนเวียนกันไปนะครับเรายังมีภาคเอกชนคือ
ครับ ครับ ครับก็
ของบริษัทรถ ทั้งรถยนต์และก็รถมอเตอร์ไซค์ที่เกี่ยวข้องนี่นะครับ
ครับ
เขาถือว่าเป็นเรื่องของการบริการหลังขายอีกด้วยเขามาช่วยกันครับดูแล้วน่ารักมาก นะครับปีนี้ผมก็จะออกไปเยี่ยมเขาให้กำลังใจเขาครับ
ครับแล้วบริการตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับ
เราเริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วครับวันที่11นะครับ
ครับ
ไปจนถึงวันที่17นะครับแล้ว 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับ ฮะ แล้วถ้าสมมุติเดินทางไปตามถนนเนี่ยตรงมันจะมีจุดสังเกตยังไงบ้างฮะ
ครับ อ๋อมีครับ
ครับ
ท่านสีที่มันแสบสะดุดตาคนก็คือสีส้ม
ครับ
เราใช้จุดสังเกตคือเต็นท์สีส้มนะครับ
ครับ
แล้วยังมีป้ายบอกแบนเนอร์ของเรา
ครับ
นะครับแล้วจะมีป้ายตรงนี้บอกระยะตั้งแต่2 กิโล1 กิโลและ500 เมตร
ครับ
นะครับก่อนถึงศูนย์เพราะฉะนั้นดูยังไงก็มองเห็นว่าเป็นสีสะท้อนแสง
ครับ
นะครับ เตะตาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ
ศูนย์ซ่อมรถของโครงการอาชีวศึกษาช่วยชาติช่วยประชาชนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติประชาชนไปซ่อมรถเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ คือถ้าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับก็มีทาง บริษัท เจ้าของรถเหล่านี้นะครับเขาเอื้อให้เขา
ครับ
จัดมาให้ส่วนหนึ่งกับส่วนหนึ่งเราก็ได้รับงบประมาณจากกรมการขนส่งบ้างจากกองทุนนั่นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนอาชีวะเองก็ตั้งงบประมาณไว้อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการเสียเล็กน้อยเนี่ยนะครับท่านจะรับบริการ นะครับ โดยไม่ต้องมานั่งเฝ้าของเราก็มีน้ำชากาแฟผ้าเย็น ยังมีอาชีวศึกษาเราที่เป็น เด็ก นักเรียนผู้หญิงเนี่ยเขาเรียนในการนวดด้วยใช่ไหมครับเจ้าตัวก็ไปนั่งรอที่เต็นท์นี่นะครับ
ครับ ครับ
นวดคลายเครียดเพื่อให้ ร่างกายสดชื่นแจ่มใสพร้อมจะขับรถต่อได้นะครับ
ครับ การทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงจิตอาสาและการเสียสละด้วยแต่ว่าเราก็มีค่าตอบแทนให้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็จิตอาสาที่ เราเด็กเหล่านี้ได้เบี้ยเลี้ยง
ครับ
นะครับได้เบี้ยเลี้ยงจากราชการ เราดูแลให้เพราะว่าเขาต้องทานข้าวอะไรต่างๆแต่ว่าผมไปดูที่จุดที่ทำนะจะมีพี่น้องบางคนก็
ครับ
ข้าวหม้อแกงหม้อมาตั้งไว้ให้นะครับก็เห็นว่าเราเสียสละ
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้ถามว่าไปที่นั่นจะได้รับการบริการอะไรบ้างใช่ไหมครับอยากจะรู้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับสิ่งแรกคือเราตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์
ครับ
รวมทั้งรถอีแตนด้วยนะครับเพราะว่าพี่น้องบางคนจะไป ออกต่างพื้นที่ก็ไม่มีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์อย่างเขาแล้วครับแต่ว่ามีรถอีแตนอยู่เราก็จะตรวจสภาพรถเหล่านี้ให้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับโดยอะไรดูบริการในเรื่องตรวจน้ำมันกลั่นน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ
ครับ
ไปดูยางเป็นยังไงก็เติมยางให้ด้วย
ครับ
นะครับทำความสะอาดไส้กรองให้ ปรับแต่งเครื่องยนต์แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟสัญญาณฟรี
ครับ
ยกเว้นไฟหน้ารถและ แผ่นสะท้อนแสงสีแดงนะครับ
อือฮึ ตรงนี้ก็เน้นไปที่ให้ความปลอดภัยนะครับ
ให้ ครับ ครับ
ก็ในช่วงสงกรานต์นี้ก็ขอขอบคุณท่านเสริมศักดิ์นะครับที่ได้มีโครงการตรงนี้ครับ
ครับ ครับก็เรียนกับท่านว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ เราจะทำทุกปีแล้วแต่ขยายงานให้กว้างยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะเราเห็นใจอยากให้คนไปเที่ยวเขามีความสุขแล้วเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
ก็ให้เขาสุขตลอดทั้ง ปีใหม่ของเทศกาลนี้เลยนะครับโดยเด็กลูกหลานของชาวอาชีวะจะเป็นผู้เสียสละ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ต้อง
ความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขต่อผู้อื่นนะครับ
ขอ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเสริมศักดิ์มากนะครับที่สละเวลามาสนทนากันนะครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณมากครับคุณสอนครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นการให้ข้อมูลนะครับของรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับในโครงการที่นักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยก็ได้ ทำโครงการเพื่อบริการประชาชนก็เป็นจิตอาสาเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งจะได้เดินทางด้วยความปลอดภัยและมีความสุขนะครับสำหรับช่วงแรกเราก็คงจะจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่2เราจะไปติดตามวิเคราะห์ถึงเรื่องค่าเงินเยนที่อ่อนค่าเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรต่อเศรษฐกิจเอเชียและเศรษฐกิจไทยนะครับ
รายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com